กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาวเอเลเมนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟิว เทวนครนะครับผม ก็มาเล่นนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับก็มาลองมาเล่นครับผม ก็ฝีมืออาจจะกากไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องใช้ ใส่ชุดแป๊บหนึ่ง นะครับผม ขอ ใช้เสียงหน่อยครับผม พอดีก็ลองโทรศัพท์ใหม่ด้วยก็ยัง ถามว่าคล่องไหมมันยังนิดนึง มันมีเซ็นเซอร์แต่ใช้ไม่เป็นนะ ใช้ทีแม่งมึนหัวตีลังกาเลยอะ ไปดีกว่าไปลุยเลย ใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุด เราต้องลุยด้วยชุดนะครับผมชุดต้องพร้อมอะไรต้องพร้อม มา จัด ห้องเต็มเพชร เต็มเต็ม เต็มเต็มอะห้องไหนห้องไหน แคนก็มีเท่านี้ครับผมมียี่สิบสองคน มามา อ่ะพิมพ์ผิด มามาห้องอะไรเพชร เชิญมาเลยเชิญมาเลย มามามา ลุยลุย เดี๋ยวผมสร้างห้องแล้วกัน เป็นทีมนะครับผม ก็เล่นอันนี้ มาห้องสิบสอง สิบสองสิบสองสิบสอง ครับผมมา ห้องสิบสองแล้วก็ มามามา ห้องสิบสองอ่ะ มาปะ เชิญแล้วอ่ะ เข้ามาดิมา โอเคครับผม มาแล้วครับวันนี้ก็อยู่กับพีทเปกัสซัสนะครับผม ก็ ฝนมาแล้วครับผมก็มา อันนี้ครับผม เล่นหนุกๆครับผม มามา ขอเก่งๆเลย ขอแบบ จัดจัดเต็มที่มา ดีครับผม เดี๋ยวว่างๆจะ stream สด จะเอาเหรอ กดกด เดี๋ยวรอห้องมานะ อ๋ออ๋อ มา ก็จัดซะเลยครับผม อันนี้ก็ คิวลดไปเยอะมาก มามา ใครอะใครเข้ามามั่งอะ มาไวๆนะครับผม มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะครับผม มันจะนานไหมเนี่ย รอสักนิดนะครับ มามามา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มาก็ต่อกันเลยครับผมมา มาเลยมาลุย ก็จะมาเล่นลูกซอง เฮ้ยโอ้โห เหี้ย นี่มันไอ้นี่เลย อ่อนมากอ่อนมากนะจ๊ะโอ้ยโดนปืนยิงครับผม ก็อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนนิดนึงนะครับ ไปครับผมมาแล้วอีกตัวอีกตัวโอเค มา ฮะว่าไงว่าไง เฮ้ยโดล่าอยู่อย่าเพิ่งพิมพ์อย่าเพิ่ง แหลกนะครับ อุ้ย อ้าวผมแหลกอะดิ โอ้โห แค่ อ๋อคือปุ่มค้างคือปุ่มค้างอ๋อโอเค มันแหลกนิดนึง ไม่นิดกันมาก เฮ้ย ไม่ อือหือ แรกๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาไอ้นี่ปรับระยะให้มันน้อย อย่าอย่านัดนี้ ขอเถอะ ขอเถอะ มามามา ไม่น่าเอาชักมาเลย เชโดนซะงั้น โอ้โห โอ้โหมันแหลกๆอ่ะ ยังไม่ได้ปรับเลยโหลดไอ้นี่มา โหลดโปรแกรมอัดมาก็อัดเลยว่าน่าจะตั้งประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ มาเลยแจกเยอะเลย <laughs> ก็กลับมาทั้งทีอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ผมไม่ดัง
แม่งเลย เฮ้ยระวังอย่านั่งอย่านิ่งดูดายครับผม เฮ้ยอย่าอย่า อย่ายิง มามา อันนี้ก็เก็บเก็บว่าค่า ฝนตกอ๋อก็เพิ่งตกไปนะเท่าไหร่นั่นแสดงว่าตกครับผม ตกซะไม่รู้จะตกทำไม ตกทำไม ยิงกันยับยิงกันยับ มามา ยิงด้วยยิงด้วยขอตัว ขอตัวหนึ่ง กลับมาเจอกันอีกพูดนิดหน่อย นะครับผม ดี ขอขอที่ ขอโอ้โหโดนท้องหลอยซะแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน ลุย ลุย เฮ้ยโอ้โหโดนสับยิงมาแต่ไกลครับผม อาการมัน เฮ้ยยังระวังระวัง ยิง เออเหลือสิบ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนระวังระวัง มา เสียงมันดังไปป่ะฮะ โอเคมา อ่าหรือว่าอาจจะเสียงมันดังไปก็ต้องขออภัยมันด้วยนะกันนะครับผม เดี๋ยวว่างๆก็จะโหลด เอ้ยเดี๋ยวก็ว่างก็จะอัดคลิป ลงมาเรื่อยๆครับ ก็แล้วแต่ว่าจะอัดนะครับ ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นดิโอ้ยโดนไปแล้วระวังสับซ้ายกระโดดโอ้โหไปยิงไม่ทัน อือหือ
ทื่อ มาทื่อ
ระวังระวัง มา
ซื้อติมไหม ซื้อติมไหม
เฮ้ยมาแล้ว
อยู่ข้างหน้า
มาแล้วโอ้โหที่
อยู่ตรงข้างหน้า
ยังโดนอีกแล้วครับผม พีทมาพีทมา
อยู่นี่
พีทเข้ามาพีทเข้ามา ปุ่มค้างปุ่มค้างเหรอ ปุ่มค้างเหรอหืม หืมจิงโจ้เหรอโดดเป็นจิงโจ้เหรอฮะจิงโจ้เหรอ มีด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 มามายิงโอ้ยโอ้ยเจอเจอขวานอันคมกริบควันไปใจเย็นใจเย็นดิโอ้โหยังใส่ลูกปืนไม่เสร็จเลย อันนี้ก็พูดนิดหน่อยนะครับก็ระบาย ไปเล่นเล่น อยู่ไหน อยู่ไหนเอ้ยอย่าหลบดิ อย่าอย่าอย่าหลบดิยิงไม่โดนอ่ะ อย่าหลบ โอ้โหสโลมันเหมือน มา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  ปุ้งโอ้โหมันแหลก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 โอ้ยชนะหนึ่งตัวครับผมโอ้โหสุดยอดชนะตัวเดียวก็ภูมิใจได้นะครับ โอเคลืมไปอย่างครับผม ก็วันนี้ เห็น จี เอ็ม เอาปืนมาลงขายนะครับ เป็นเซ็ตทอง นี่ครับ ถึงวันที่สามสิบ มีมิถุนายนนะครับ ถึงสามสิบมิถุนา ก็ซื้อแค่นี้พอไม่ต้องซื้ออะไรเยอะแยะเล่นไม่ทุกปืนหรอกครับผม มามาอีกตาอีกตายาวๆไปเลย มามา เล่นกันยาวๆไปเลยครับผม สักอีกตานะ <laughs> เอาด่านนี้แล้วกันเนาะ เนี่ยลุยเลยครับผม มามามาเล่นกันเลย มีใครออนบ้างอะ วันนี้ก็ยิงกับโอซากุระไปก็โอ้โหแพ้ยับเลยครับผม เดี๋ยวลองเดี๋ยวฝึกฝีมือใหม่ก่อนเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาลุยไปเลยกลัวอะไรล่ะ กลัวที่ไหน มา ลุย อยู่ไหนอะอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนจ๊ะใครโดดมาวะใครโดดมาเล่า อะ เดี๋ยวฝึกฝีมือสัก สองแป๊บเดียวอะไม่รู้กี่ตา ให้มันเข้ามืออะ แป๊บ ฟิวอยู่ไหนจ๊ะ ขอนแก่นนะ เฮ้ยระวังระวังยิงยิงไหมยิงไปแล้วโอ้โหสัตว์แม่งยิง มามา เอออย่ายิงอย่าอย่ากลัวแล้วกลัวแล้ว อย่าอย่ากลัวแล้วกลัวแล้วไงก็บอกว่าอย่ายิงไงอย่ายิงไงอย่าโอ้โหกำลังตีลังกาแล้วก็โดนยิงเลย อือหือ แม่งโม้อะไรสุดยอดเนาะ อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรอ่ะเฮ้ยมันแหลก มันแหลกอ่ะมันแหลกเว้ย แหลก เดี๋ยวต้องไปปรับภาพผมชัดแล้วเนี่ยมัน ไม่รู้เท่าไหร่ ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยอ่ะโอ้โห โดนเก็บอีกแล้ว ยับครับทีนี้ <laughs> ยับครับมา ลุย สายลุยครับสายลุยครับผมสายลุยครับผมสายลุยลุยครับอีกตัวอีกตัวอีกตัวอยู่ไหน อยู่เอ้ย ฝนขอบคุณครับผมมาระวังแล้ว มาระวัง มาเก้าเก้าแล้วครับเก้าเก้าเก้าเหรอเก้าเหรอต้องเจอเก้าเหรอทำไมอ่ะโอ้โหเก็บโอเคครับผมมาได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวจะอันนี้เดี๋ยวก็ตาสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาอ่านใหม่เดี๋ยวจะไปตั้งไอ้นี่โปรโปรแกรมใหม่ก่อนว่ามันเท่าไหร่อ่ะรู้สึกว่ามันแหลกโคตรไม่แหลกธรรมดาครับแหลกโคตรเลยด้วยนะแหลกโคตรเลยด้วยอ้าวอ้าวโอ้โหอยู่ข้างล่างกัญชามาโอเคลุยลุยเวลายังไม่จบอย่าเพิ่งนับว่าใครแพ้ครับกรุณาสู้ให้มันที่สุดถึงที่สุดที่สุดกัญชาเก็บกัญชาโดนพีทเปกัสซัสเก็บไปเรียบร้อย Thewnkhr ก็มาเก็บที่เปกัสซัสนะครับผมเก็บได้ปะวะเก็บได้ไงก็เก็บได้ดิมามากระจากกันเลยครับผมใจเย็นดิอย่าโดดอย่าโดดอย่างนี้กลัวแล้วกูกูกูกลัวแล้วอ่ะกลัวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหเจอผลเก็บทั้งฐานนะผมอ้าวอ้าวอ้าวพี่เกิดไวยังวะอ๋อเกิดไวเหรอไวเหรอไวเหรอไวไวเหรอไวเหรอโยกโยกนัดนัดเดียวโอ้โหนัดเดียวจะให้ตายเลยอะได้ปะได้ปะเลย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 ไปทางหน้าข้างหน้าเปล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วจับสับโยกโยกซ้ายนิดนึงโยกขวาสับหัวแตกไปแล้วว่าไงอะว่าไงอะพี่เหรอโอ้โหโดนเจ็บอือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันป่าวะทันเวลาต้องทันดิเวลาต้องทัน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 นะจ๊ะเฮ้ยอย่าทำยังอย่าเป็นอย่างนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้สิอ้าวเอาคนละตัวโอเคเสมออย่างนี้มันก็เฟี้ยวฟ้าวนิดนึงอะไรอะอะไรอะพี่เหรอพี่เหรอพี่เหรอเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเราต้องเราต้องสู้สู้อย่างเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ดองพี่ดองครับมามาแสงมาแล้วหนึ่งตัวลุยครับผม โอ้โห โอ้ยโดนเก็บ เก็บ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 หมดเลยครับผมทั้งฐาน เดี๋ยวไปเก็บมั่ง เดี๋ยว ได้ข่าวว่าโชว์โหดอีกแล้วนะพีทนะพีทนะ พีทนะพีทโชว์โหดเหรอ เยี่ยมโชว์โหดด้วยดิ โชว์โหดเหรอ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ แพ้ยับครับผม ไม่ยับหรอกอีกตัวอีกสองตัวอีกสองตัวเกิดไวๆเกิดไวๆจะไปยิงจะไปยิงจะไปยิง จะไปยิงเอ้ยไม่ทันเยเช่ก็ชนะ ชนะกับแพ้เรื่องธรรมดามันเป็นของคู่กัน มา จบกันนะครับผมครับเพียงเท่านี้แล้วกัน ไม่แค่นี้พอเอาว่างๆก็มาอัดเรื่อยๆนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย